คนที่อยากไปเมืองนอก จะมีโอกาสได้ไปไหมนะคะ ท่านใดที่ผ่านได้มาเจอคลิปนี้ แล้วกำลังทำเรื่องไปต่างประเทศนะคะ ให้อธิษฐานจิตเรามาจับไพ่2ใบกัน ใบที่1ใบที่2นะคะ จะมีโอกาสได้ไปเมืองนอก ไหมนะคะ หรือว่า จะยังไงนะคะ ติดอะไรนะคะใบที่1อธิษฐานนะคะ อธิษฐานจิตแล้วเลือกกันเอาค่ะ ว่าจะเลือกลูกแก้วสีเขียวหรือสีขาว จับสีขาวก่อนนะ สีขาวปุตตะกัมมะกัมมะ คนที่กำลังจะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ <coughs> ที่กำลังจะเดินทางต่างประเทศมีโอกาสได้ไปภายใน6เดือนนี้นะคะ มีโอกาสได้ไป นะคะ ลองลุ้นดูนะว่าจะคือภพดีดาวดีหมดเลย ดาวศุกร์ก็เป็นราชาโชคเลยนะคะ คือ ดาวจันทร์อยู่ในภพกัมมะคือเหมือนใจอย่างที่ต้องการหมายความว่าที่เราต้องการไปทำงานอ่ะ <coughs> คนที่ไปต่างประเทศนะคะ ถ้าใครเลือกใบนี้โอกาสได้ไปนี่สูงมากนะคะ แล้วไปนี่ได้เงินด้วยนะคะ ดาวศุกร์มาจากไหน ดาวศุกร์มาจาก วินาศปุตตะ ซึ่งคนที่จะได้ไปจะได้บินเนี่ย คือต้องเคยผิดหวังในการที่เราไปขอวีซ่าแล้วไม่ผ่าน หรือการที่เราไปยื่นอะไรแล้วแบบที่ทำเรื่องอะเคยผ่านการไม่ผ่านมาแล้วนะคะ แต่ครั้งเนี้ย เอาไม่เกิน6เดือนนะคะ ครั้งเนี้ย มีได้ข่าวดีทีเดียวแหละค่ะ มิวให้ 80% ถึง 90% เลย นะคะ ที่ไม่ได้ให้ 100% เพราะว่าภพแรกเป็นภพปุตตะกระดุมพระ แต่ถ้าภพแรกเป็นภพใหญ่ๆ เช่นสุภะเนี่ย สุภะคือต่างประเทศนะคะ แต่ว่า <coughs> มันเป็นปุตตะโอกาสใหม่ๆเข้ามา แต่เพียงแค่ว่าถ้าเป็นภพสุภะกระดุมพระกัมมะเนี่ยบอกเลยว่า 100% นะคะ ถ้าให้พี่หมิวคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือประมาณ 90% นะคะ ให้ต้องให้คุณภาพของภพเขาเนี่ย ไม่ 100% เหมือนภพสุภะ เพราะภพสุภะเนี่ยเป็นภพที่ เดินทางต่างประเทศเลยนะคะใบที่2ท่านที่อธิษฐานใบที่2นะคะ ใบที่2ได้อลิปัตตนิสุภะ อลิ ปัตตนิ สุภะ นี่สุภะนี่ คนนี้ก็โอกาส 80% เหมือนกัน ทีนี้ว่า แต่คนของใบที่สองเนี่ยจะติดอริติดปัญหานะคะ ปัญหาณที่นี้คือ มันเป็นปัญหาที่แก้ได้ แต่ไม่ใช่ตัวเราเป็นคนทำ ต้องมีคนมาทำให้เรา ต้องมีคนมาแก้ให้เรานะคะ เราก็ดูซิว่า อาลีปัตตนิ สุภะปัตตนิสุภะ ติดตรงไหน อ๋อ หนึ่งที่ติดนะคะ ติดที่เป็นความกังวลใจของเรากลัวว่าเดี๋ยวทำอีกครั้งกลัวไม่ผ่านนะคะ เอกสารเรื่องสมมติว่าติดเอกสารไหมนะคะ เรื่องเอกสาร ปัตตานีบรรทุเอกสารเนี่ย จะมีคนรับรองนะคะ ใบที่สองเนี่ยเอกสารจะมีคนรับรอง เพราะว่ามาจากพันธุปัตตนินะคะ เป็นผู้ชายนะคะ เพราะว่าดาวที่อยู่ในภพปัตตนิที่จะรับรองให้เราได้ ดาวเสาร์ดูซิ คือเหมือนเรายังต้องศึกษาและรอเวลาดาวเสาร์มาจากลาภะเรายังต้องศึกษาและรอเวลากับเรื่องการขอวีซ่าหรือกับการที่เราจะไปทำงานที่นั่นแล้วเนี่ยเราจะทำได้เต็มที่ไหม เราจะยังไงเราต้องศึกษานะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าได้ไป รับรองได้เงินนะคะแค่คือหนึ่ง ลดความกังวลลง สอง ต้องมีคนมาช่วยใบนี้นะ เพราะว่าเป็นภพเสียดีดีจะไม่เหมือนใบที่หนึ่งใบที่หนึ่งเขาดีดีดีนะคะ เพราะนั้นเนี่ยโอกาสได้ไป พอๆกัน แต่ว่าของคนนี้คือน่าจะแบบว่า เรื่องเอกสารเรื่องอะไรน่าจะต้องแบบ คือต้องศึกษาให้ดีๆหน่อย เพราะว่าอย่างน้อยก็ยังตีติดอริอริเนี่ยมันคือ50-50นะคะ มันมีดาวมฤตยูในภพอริเนี่ย คือหมายถึงว่า ต่างประเทศก็ได้ค่ะมฤตยูมันการสื่อสารการแบบสื่อสารกันแต่มันมีปัญหา แต่ว่าคนแก้ไขน่าจะต้องไม่ใช่เรา น่าจะต้องเป็นคนที่แบบ ทำวีซ่าให้เราหรือร้านที่รับรองให้เรา หรือธุรกิจทางนู้นรับรองให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้สองใบ ถามว่าอันไหนโอกาสสูงสุดคือ ลูกแก้วสีขาว ใบแรกคือโอกาสสูงสุด ใบที่สองเนี่ย ก็คือยังมีการติดอริก็สักประมาณ 80% ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เราอาจต้องพึ่งคนที่เข้ามา แต่ว่าเรื่องเอกสารเนี่ยของใบที่สองเนี่ย จะ โอเคมาก แต่ทีเนี้ยของใบที่หนึ่งเนี่ยดาวเอกสารไม่ขึ้น แสดงว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องเอกสารนะคะ อันนี้เรื่องของคนที่อยากไปต่างประเทศ นะคะ